เอา สวัสดีครับ สวัสดีตอน5 โมงครึ่งครับ นกขันได้10กว่านาทีแล้วครับ มีตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ เสียงน้อยอยู่นี่ครับ นี่ครับ พารวยบ่ขันครับ เปิดผาแล้ว เตรียมตัวแล้วครับ ดีเด้อครับพารวย <laughs> ปุ่นตัวพุ่นกับขันม่วนครับ ขันหลากๆ ตัวนี้เสียงเล็กจิต จิตจิต แนวซิ่งเฮากะสิไปนี่สามหลังครับ อยู่นี่หลังหนึ่ง ตรงผมนี่คือตรงนกครับเนี่ย ปื๊ดเป็น10กว่าหลัง 11หลัง 15หากินคือเก่าครับ โอ้ตัวนี้ขันม่วนครับ พุ่นตัวพุ่นตัวไกลๆครับขันขัดหนาครับ ตัดตลาดตัดตา อยู่ในผา ผาติงน้องแดงน้องแดงน้องแดงครับตุ่มติงน้องแดงน้องแดงน้องแดงอยู่ เร็ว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  เงียบแล้วครับ เงียบแล้วครับ ลืมสามขาครับมันเนี่ย ยังว่าได้เสียงนกได้ยินเสียงผมนกผมปอกครับ นกผมอยู่ต่ำ อยู่ต่ำครับปลาว่าอยู่ต่ำ ปลามันอยู่สูง ตัวนี้ขันเสียงใหญ่ม่วนพอง <laughs> เสียงแหบครับ เล็กจี๊ดครับนกปลาตัวเนี้ย น่ารุ่นครับ เสียงกลาง ม่วนครับตัว ขันเบิดมือครับ สามหลัง หลังหนึ่ง 11 หลังครับ เอาขัน โอเคครับ มาลุ้นนำกันเลยครับ น่าจะเข้าครับ บ่เหลือดอก ถ้ามันบ่ออกมาพี่ มีความเป็นไปได้ครับ โอเคครับ อมป๊อกนะครับ โอเคครับ เสียงจีดเซาขันแล้วครับ พุ่นขันอยู่พุ่นอีกตัวหนึ่งครับ ขึ้นไม้ไปเลยครับ พุ่น เงียบแล้วครับ รอฟังเสียงเลย เดี๋ยวขยับเข้าไปนั่งอีกครับ นั่งไกลโพด เรียบร้อยครับ ได้ยินนกตัวหนึ่งยืนฟังอยู่นี่ครับ ยินนกตัวหนึ่งเสียงแปลกแปลกครับ คือเสียงคือไก่นี่ เรียบร้อยแล้วครับ นั่น ถืกซิงหลังเดียวครับ ตัวนี้ คิดว่า เงียบไปแล้วก็บ่ขันอีกเลยอะ คิดว่าหลังเดียวนี่ละ มันมีคล้องเดียวมานี่ ปึ๊ด มัน นั่นอีหลีครับ เล็กจี๊ด นั่นไง ตัวนี้เงียบครับ บ่รู้ว่าสิลงมาบ่ เรียบร้อย แนวซิงผม ขาดอีกหลังหนึ่งครับ เนี่ย ซิงใส่ฮอดนี่ คล้องสุดท้ายครับ แล้วก็เป็นสามหลังอยู่นี่ครับ เนี่ย สามหลังอยู่นี่ ตัวอยู่หั่นก็เงียบครับ แต่ว่าสิได้ไปนำนก นำฟังนกเสียงแปลกตัวนั้นครับ ขันคือไก่นี่ นี่ เรียบร้อยเลย สิงหลงหลังเดียว วาย สะพายแดงๆครับ ไม่ไหวไม่ไหว ต้องปล่อยครับ ขาดด้วย ไปครับ ฝากเก็บเลยครับ ตัวนี้ก็บ่ถือว่าขาดนะครับแต่มันขาด บ่ถือว่าขาดแต่ว่ามีสะพายแซมเลือดครับ มาบ่โตเลยครับไม่ บ่ม่วนเลย แซมเลือดจางๆเส้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ สะพายแซมเลือด จางๆอยู่กลางๆครับ หมานคือเก่าครับ ตูดดี เดือยดีครับ เดือยใหญ่ๆเนียบๆ ฮัลโหล เอาเร็วๆ จะไหนแล้วครับพารวย สะพายแซมเลือดครับเนี่ยจุดแดงๆนี่ครับ เดี๋ยวปล่อยเลยครับ เดี๋ยวไปปล่อยสวนดีกว่าครับ เดี๋ยวไปสวนดีกว่าคอกรถดีกว่าครับ แถวนี้นกมันหลายแล้ว เอาลูกอ่ะ อาหารกะเฮียครับ เอาละ โอเคครับ ปิดเกมไว้ครับมาบอโตเลย ได้ยินแต่อ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กนะครับ บ้านเสียงเขียดจะหน้า บ่มาครับ ไปข้างหน้าเลยครับ จากอยู่นี่ ไปพุ่นเลยครับ บ่เป็นหยังครับ ได้ตัวเล็กจี๊ดนี่แต่ว่าก็ได้ของมาบ่ดีปานใดครับ ไปปล่อยกันครับตัวนี้ นั่นครับ ขันมัน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดตามคือเก่าล่ะครับ สำหรับคลิป เอาเดี๋ยวเร็ว บ่ค่อยอันนี้นกครับ ทวน คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีครับจังพบพ้อกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวไปตามคลิป ไปตามเบิ่งตัวเสียงแปลกๆนั่นก่อนครับ วันขันอยู่ไส โอเคครับ ไปครับ ปล่อยดีกว่าครับ บ่เอาไปครับ นี่ครับเฮ็ดตำหนิไว้แล้วครับ ต่อเล่นต่อเป็นเกมกีฬาครับ อย่าคิดหลายครับ มันปล่อยกะดราม่าคือเก่าครับ มันเอาไปกะครั้ง เป็นดราม่าคือเก่าครับ คีย์บอร์ดอยู่นำเพิ่นครับ ห้ามเพิ่นบ่ได้ครับ ของหมู่นี้ ผมเล่นผมก็นี่แหละครับ บ่กินครับ บ่แซ่บครับ <laughs> บ่ได้แซ่บครับ ผู้เพิ่นมักก็มักอยู่ครับ แต่ผมบ่กินครับ กินบ่ลงครับ สิ่งที่เฮามัก 100% ครับ บ่กิน บ่เลี้ยงก็ปล่อยล่ะครับ เอา บ่หลายดอกครับ ปล่อยซะ เอาไป โอ้ แล่นเร็วไปหมอเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ค่ำแล้วครับมื้อนี้ โอเคครับ